น้ำจิ้ม ซีฟู้ด ชาบูชอบมาก หมูกระทะ ตักน้ำจิ้ม
เออลูกค้าครับพอดี ลูกค้าอ่านไม่ออกอะครับ มันบอกว่าห้ามนำถ้วยของหวานไปตักน้ำจิ้มอะครับ
หมูกระทะปลาปูหมูกระทูปูปลา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกค้ากี่คนครับผม
มาคนเดียวค่ะ
คนเดียวนะครับผมเดี๋ยวเลือกโต๊ะด้านในเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
โต๊ะไหนดีครับ
เอาตอนนี้แหละค่ะ
อ๋อโต๊ะโต๊ะนี้พอดีมันยังยังไม่เก็บจานนะครับ พอดีมันเหลือเตาเหลืออะไรอยู่ครับ ลูกค้าสะดวกเป็นแบบโต๊ะที่เก็บแล้วอะไรไหมครับ มันจะไม่ต้องเก็บยากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ค่ะพี่อยากนั่งตรงนี้ค่ะพี่ถูกโฉลกกับโต๊ะนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อได้ได้ได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวลูกค้ารอรอเก็บโต๊ะสักครู่นะครับ
ค่ะ
ได้ได้ได้ครับผมเดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
โอ้ยจานมันคือหลายใช่ปะ น้องน้องน้องฮัลโหลฮัลโหลเก็บจานช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็ว เห็นไหมเนี่ย ของเยอะเลยเนี่ย อย่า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  อย่า แล้วครับผมเสร็จแล้วครับเก็บเรียบร้อยแล้วครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับแต่ลูกค้าตักอาหารรอได้เลยนะครับผม
ค่ะ
ครับมีอะไรเรียกเพิ่มเติมได้นะครับ
ตักอาหารดีกว่า น้ำจิ้ม โอเค ถ้วยตักน้ำจิ้มถ้วยไม่เอาอ่ะ ซีฟู้ด สไตล์ชาบูชอบมาก หมูกระทะ
อืม ห้ามนำถ้วยของหวานตักน้ำจิ้ม ลูกค้าอ่านไม่ออกเลยวะก็ตัวใหญ่อยู่นะสงสัยยังใหญ่ไม่พอ ไปขนาดนี้น่าจะใหญ่อยู่
น้ำจิ้มไม่พอน้ำจิ้มไม่พอ ตักน้ำจิ้มเพิ่ม
เออโทษนะครับลูกค้าพอดี ลูกค้าอ่านอ่านไม่ออกแล้วครับ ห้ามใช้ถ้วยขนมหวานตักน้ำจิ้ม
พี่อ่านออกค่ะ แต่ว่าถ้วยน้ำจิ้มของน้องมันเล็ก พี่ขี้เกียจเดินตักบ่อยๆอะค่ะ
พอดีเราแยกของคาวกับของหวานนะครับผมถ้ามันผสมปนเปกันแล้วมันมันจะคาวอะครับผม
พี่เข้าใจค่ะ แล้วจะให้พี่ทำยังไงอะคะ ก็ถ้วยน้ำจิ้มน้องมันเล็กอะค่ะ พี่ก็เลยจะเอาถ้วยขนมหวานไปตัก
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางร้านเราจะจัดแบบพิเศษให้ครับผมนะ
แก้ปัญหาให้พี่ได้ใช่ไหมคะ
สบายครับสบายเลยครับเดี๋ยวจะจัดแบบพิเศษให้รับรองได้กินน้ำจิ้มบุฟเฟ่ต์แน่นอนผม
โอเคค่ะ
ครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับครับ
รอที่โต๊ะนะคะ
ครับรอเลยครับ
ปล่อยมันไว้ให้มันลุกลาม น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม สะใจไปเลย หมูกระทะเยอะๆซีฟู้ดนิดนึง อย่าปล่อยมันไว้ ชาบู ชาบู ขาดได้ไงชาบู
เป็นไงครับไม่ต้องตักตักยากแล้วใช่ไหมครับสบายขึ้นเลยนะ
สบายขึ้นมากเลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครับผมที่หลังก็อย่าเอาถ้วยของหวานมาตักถ้วยน้ำจิ้มนะครับผมนะ ไม่ใช่
ช่วยขนม
ถ้วยของหวาน
บักว่า